สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะองค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรกปีสองห้าศูนย์สี่เป็นเนื้อเงินจังหวัดชัยนาทองค์นี้นะคะพี่ขอที่พันสองนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระนาคปกหลังท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเป็นเนื้อโลหะชุบทองไมคอนมีโค้ดสภาพเดิมๆใส่ตลับพร้อมใช้นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้หลังยันตะกรุดเงินเป็นเนื้อผงใบลานหลวงปู่ทีมวัดพระขาวองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหัวโตรุ่นกันนิวเคลียร์วัดเนินสุวรรณปีสองห้าสี่เก้าองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นสมเด็จโลหะแพรพันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทององค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อผงผสมว่านอาจารย์น้องปลุกเสกปีสองห้าสามเจ็ด องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตพร้อมกรอบหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าหนึ่งเก้าพร้อมกรอบองค์นี้ขอที่ สองพันสามร้อย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีสองห้าห้าห้า รุ่น มงคลถาวรพร้อมกรอบองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม เลี่ยมกรอบองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ปีสองห้าสามแปดรุ่นซื้อที่ดินสร้างศาลาอเนกประสงค์องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หลังสมเด็จโต ออกวัดลาหุน องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญใต้หงโจวซือกงปีสองห้าสามเก้า แคล้วคลาดปลอดภัย คณะศิษย์พ่อปู่เจ้ายี่กงฮงสร้าง องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ พร้อมกรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธราษฎรศีลห้า วัดราชสโมสร จังหวัดนราธิวาส ปีสองห้าห้าศูนย์ ห้าพิธี มหาพุทธาภิเษกห้าภาคซองเดิม องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ ซองเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นสมเด็จฐานสิงห์หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ฉลองอายุ เก้าสิบห้า ปีเป็นเนื้อผงนะคะ องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นพ่อง่างตาแดง หลวงพ่อกอย วัดเขาดินใต้ อันนี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง หลวงพ่อจรัญ รุ่นสองแบบเคลือบสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ รุ่น เทพยักษ์ หลังยัน เสือหัวขาดนะคะพี่ เป็นหน้าทองแดงลมดำหน้ากัดทองทิพย์ลงยาขอบน้ำเงิน ซุ้มแดงกล่องเดิม องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี พิมพ์เขากว้างรุ่นแรก รุ่นเจริญพรเป็นเนื้อสำริดแดงพร้อมกล่ององค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ ซองเดิมนะคะพี่ มาพร้อมใบนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ปลัดขิกกบดาน หลวงตาแดง วัดชัยภูมิจังหวัดอยุธยา ส่งเสริมค้าขายโชคลาภนะคะพี่ อันนี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ มีติดตัวดีเลยนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ